สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวเจ้าตัวสายคล้องกล้องยี่ห้อ Artisan and Artist กันนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ย ยังไงฝากเพื่อนๆกด Subscribe Channel ของเราก่อนเลยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปที่เราอัปเดตกันทุกวันเลยนะฮะ เจ้าตัวสาย Artisan and Artist เนี่ย เชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนที่เป็นคนเล่นกล้องนะครับ น่าจะเคยได้ยินยี่ห้อนี้เป็นอย่างดีเลยนะฮะ เพราะว่ายี่ห้อเนี่ยเขาก็จะดังตรงที่การผลิตสายที่หน้าตามันมีเอกลักษณ์มากๆนะฮะ ก็คือเป็นสายผ้าไหมหรือว่าสายซิลค์แบบนี้นะครับโดยที่จริงๆแล้วเนี่ย Artisan and Artist นะฮะ โลโก้แบบนี้นะครับเขาจะมีผลิตสินค้าแบบหลากหลายมากเลยนะ ไม่ได้ทำแค่สายกล้องนะครับ จะมีกระเป๋ากล้องนะฮะ กระเป๋าทั่วไปไลฟ์สไตล์ casual อะไรต่างๆนานาเนี่ยมีเพียบเลยนะฮะ ถ้าเกิดเราเข้าไปดูในเว็บเขานะครับ เราก็จะเจอ product หลากหลายมากเลย แต่แน่นอนว่า product ที่แบบมันดังมากๆ แล้วก็เป็นตัวทำชื่อให้เขาเนี่ย ก็คือสายสะพายกล้องนั่นเองนะครับ โดยที่ลักษณะของสาย Artisan เนี่ย มันจะมีจุดเด่นอยู่ตรงที่เป็นสายกลมๆแบบนี้นะครับ คือปกติแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าสายกล้องนะฮะ มันจะเป็นสายแบนๆใช่ไหมครับ แล้วก็แบบมีความปรับระดับได้อะไรแบบนี้นะฮะ แต่สาย Artisan เนี่ยเขาจะมาแบบกลมๆ แล้วก็มีอยู่ไซส์เดียวแบบนี้เลยนะฮะซึ่งก็จะแบบปรับระดับความสูงอะไรไม่ได้เลยนะฮะ คือจริงๆยี่ห้อนี้มันจะมีสายรุ่นที่แบบเหมือนชาวบ้านอยู่แล้วแหละนะครับ รุ่นที่แบบมันแบนๆแล้วก็ปรับระดับได้นะ แต่รุ่นนั้นเนี่ยผมว่ายังไม่ดังเท่ารุ่นนี้นะครับ เพราะว่าคนที่แบบเล่นไลกาหรือคนที่เล่นกล้องแพงๆหน่อยเนี่ย ก็มักจะหาสายของ Artisan เนี่ยมาใส่ใช้งานกันซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ โดยที่วันนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูด้วยนะครับว่าสายของ Artisan จริงๆเนี่ยถ้าไปเปรียบเทียบกับสายทั่วไปที่มันคล้ายๆกัน แต่แบบมันไม่ใช่ของ Artisan and Artist แท้ๆเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะฮะ ซึ่งก่อนอื่นเนี่ยเรามาดูdetail เพิ่มเติมของสาย Artisan and Artist ก่อนนะฮะ คือตัวสายเนี่ยอย่างที่บอกไปว่าเขาทำมาจากผ้าไหมนะครับ ซึ่งผมเคยไปดูคลิปเบื้องหลังของเขานะครับ มันก็จะเป็นเครื่องจักรที่หน้าตาอาจจะดูโบราณนิดนึงนะฮะ แล้วก็ค่อยๆร้อยออกมาเป็นเส้นแบบนี้นะครับ แล้วก็แน่นอนว่ามาตรฐานคนญี่ปุ่นน่ะเขาก็จะมีความละเอียด แล้วก็มีความประณีตพอสมควรนะฮะในการทำสายออกมาแล้วก็คุณภาพเนี่ยถือว่าค่อนข้างจะดีมากนะครับ แล้วก็สาเหตุหนึ่งที่สายของ Artisan and Artist เนี่ยมันมีราคาสูงนะฮะ เพราะว่าส่วนหนึ่งมันก็เป็น story ของผ้าไหมที่ปกติแล้วเนี่ยคนญี่ปุ่นจะถือว่าผ้าไหมเนี่ยเป็นผ้าที่มีราคานะ แล้วก็ใช้ในแบบอุปกรณ์สำคัญสำคัญอย่างเช่น สายคาดกิโมโนตรงเอวอะไรแบบนี้นะครับ ดังนั้นก็ถือว่าเป็นสินค้าที่มีราคาหน่อยนะ อย่างตรงส่วนที่มันเป็นหนังเนี่ยมันก็จะเป็นหนังจากอิตาลีนะครับ แล้วก็เอามาตัดเย็บในญี่ปุ่นนะครับ แต่อย่างหนึ่งที่ผมสังเกตได้นะฮะก็คือการตัดเย็บเนี่ยมันยังไม่ได้เรียกว่ามันเนี้ยบอะไรมากนะ คือถ้าเรามองสังเกตดูนะฮะตามขอบตามมุมเนี่ยมันก็ยังมีความแบบเบี้ยวอยู่บ้าง ไม่ได้ตรงเป๊ะเหมือนอย่างหนังแพงๆอย่าง Hermes หรือว่าหนังแบรนด์เนมอะไรอย่างเงี้ย อันนั้นจะตรงเป๊ะฝีเข็มจะตรงมากนะครับ แต่เนี่ยผมไปดูคลิปเบื้องหลังเข้ามานะฮะเขาก็แบบนั่งเย็บกันแบบบ้านๆอ่ะสไตล์คนญี่ปุ่นนะครับเขาจะไม่ได้ซีเรียสเรื่องความตรงเป๊ะของด้ายความเนี้ยบอะไรแบบนี้มากเท่าไหร่นักนะครับ คือถ้าเกิดลองจับลองได้มาสัมผัสเนี่ยจะรู้สึกได้ประมาณหนึ่งเลยว่าสายมันจะค่อนข้างมีเกรดอะนะครับ อันนี้ก็คือสายของ Artisan and Artist แท้ๆเลยนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูสายที่ มันซื้อได้ทั่วไปตาม Shopee หรือ Lazada กันบ้างนะครับ คือสายตัวเนี้ยมันก็เป็นสายที่ผมซื้อมาในราคาแบบ สามร้อย กว่าบาทนะฮะ ไม่ได้แพงมากเลย คือตอนแรกเนี่ยเอามาใช้งานชั่วคราวก่อนระหว่างที่รอสายตัวนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้อย่างแรกเลยที่เราสังเกตได้เห็นได้ชัดนะฮะ ตัววัสดุที่มันเป็นหนังเนี่ย ตัวนี้มันจะใช้เป็นหนังเทียมนะครับ ซึ่งเอาจริงๆนะฮะ มองบางมุมมันแอบเรียบร้อยกว่า Artisan and Artist อีกนะ คือ texture เนี่ยมันดูมีความเรียบนะฮะ แล้วก็ฝีเข็มฝีด้ายเนี่ย ตรงเป๊ะเลยอะนะครับ คือตรงกับของ original เยอะเลยนะครับ แล้วก็ความเนี้ยบความอะไรเงี้ย เอาจริงๆก็ไม่ธรรมดาเลยนะฮะ คือถ้าเกิดเราไม่ยึดติดนะว่ามันเป็นวัสดุสังเคราะห์เป็นหนังเทียมเป็นหนังพลาสติกอะไรอย่างเงี้ย มันก็ถือว่าเป็นสินค้าที่คุณภาพดีมากตัวหนึ่งนะฮะ แต่สำหรับบางคนที่แบบชอบอะไรที่มันธรรมชาติจริงๆ ดูเป็นงาน handcraft เนี่ย Artisan เนี่ยกินขาดอยู่แล้วนะครับ อย่างเงี้ยพอลองสังเกตดูนะฮะ ตัว Artisan นี่คือจะมาแบบ texture คนละเรื่องเลยนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็จะมีโลโก้ Artisan and Artist แบบนี้ด้วยนะครับ ดูเงินเงินเท่ๆดีนะฮะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นหนังเทียมด้านๆแบบนี้นะฮะ ไม่ได้มีความเงา ไม่ได้มีความแบบสวยงามเล่นแสงอะไรเท่าไหร่นะครับ แต่ทั้งคู่เนี่ยก็ให้ตัวที่มันเอาไว้รองกันรอยแบบนี้มาเหมือนกันนะฮะ คือสายคล้องกล้องบางอันเนี่ยมันจะมีแค่วงแหวนแบบนี้นะ และเวลาเราคล้องไปนะครับ มันจะสามารถขูดขีดกับตัวกล้องได้นะฮะ แต่ตัวเนี้ยก็ต้องบอกว่าเป็นตัวรองหนังที่ใช้งานได้ดีมากเลย แล้วก็ทำให้กล้องแบบไม่มีรอยเลยนะฮะ คืออันเนี้ยผมเปิดให้ดูเลยว่าก่อนหน้าที่ผมจะได้กล้องนี้มานะฮะ เจ้าของเก่าอ่ะเขาใช้สายแบบกลมๆแบบเนี้ย แบบที่มันไม่มีหนังรองอ่ะ มันก็เลยทำให้ตัวกล้องอ่ะมันเป็นรอยลึกเข้าไปแบบนี้เลยนะฮะ อันนี้ก็เสียดายมากเลยนะ คือตอนที่ผมซื้อมาเนี่ยผมก็เห็นรอยนี้แล้วแหละ แล้วผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรอ่ะ เพราะว่าเวลาผมเอาสายมาใส่เนี่ยมันก็จะบังรอยพวกนี้ไปได้อยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นอย่างหนึ่งที่สายแบบนี้จะช่วยได้ดีมากๆนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ผมว่าต้องเปรียบเทียบเลยเนี่ยก็คือตัวเส้น silk ของเขานะฮะ คือคุณภาพของเชือกเนี่ยถ้าเกิดเรามองด้วยตาเปล่าเนี่ยเราอาจจะแยกไม่ออกเลยนะฮะว่ามันต่างกันยังไงนะครับ แต่อย่างแรกเลยที่สัมผัสได้ก็คือตัวสายของทั่วไปที่มันไม่ใช่ตีแบรนด์เนี่ยมันจะมีความหนามากกว่านะฮะ แล้วก็ texture การสัมผัสเนี่ยมันจะมีความนิ่มๆนวลๆกว่านะ ดูแบบ soft ๆอ่ะ คือสายเนี่ยมันจะไม่ได้รู้สึกว่ามันมีความคมแล้วก็มี feeling แบบแน่นๆตันๆอ่ะ แต่อย่างสายของ Artisan Artist เนี่ยเวลาเราขยับนะฮะ มันจะมีความรู้สึกแบบเอียดๆอ่ะ คือเส้นด้ายมันจะขดกันแน่นนะฮะ แล้วก็มีการสานที่แบบค่อนข้างแน่นหนานะ แล้วก็ความหนาของด้ายของเขาเนี่ย Artisan Artist เนี่ยจะหนากว่าเยอะเลยนะฮะ ถ้าเกิดเราลองสังเกตดูนะ มันก็เลยทำให้ตัวสายของ Artisan เนี่ยมันมีความรู้สึกที่แบบพิเศษมากนะฮะ แบบไม่สามารถสัมผัสได้จากสายพวกไนลอนทั่วไปที่มันขายกันถูกๆได้เลยนะฮะ อันเนี้ยมันจะดูมีความแบบเป็นวัสดุสังเคราะห์ดูนิ่มๆเหมือนเป็นยางอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ด้ายที่เขาใช้เนี่ยไขว้กันมันก็จะคนละสีด้วยนะครับ แต่ Artisan Artist เนี่ยเราจะเห็นว่าพื้นที่ของด้ายที่มันโผล่มาเนี่ยมันจะเยอะกว่านะ ความถี่ก็จะแบบน้อยกว่าด้วยนะครับ ซึ่งเอาจริงนะฮะ texture สองแบบเนี้ยผมก็ไม่สามารถบอกได้เลยนะฮะว่าอันไหนมันดีกว่ากันนะ คือบางคนอาจจะชอบแบบนี้มากกว่าก็ได้นะฮะ ซึ่งก็แบบไม่มีผิดไม่มีถูกนะ บางคนก็อาจจะชอบแบบ Artisan มากกว่า มันบางกว่า มันดูแบบแน่นหนากว่าอะไรแบบนี้นะครับ ก็ต้องลองไปเลือกดูนะฮะว่าเราชอบแบบไหน คือถ้าเกิดให้ผมแนะนำเลยนะฮะ ถ้าเกิดเราชอบความเป็นแบบ original จริงๆนะครับ แล้วก็ มีความแบบชอบ story เรื่องราวของการที่แบบมัน made in Japan นะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดกล้องเราแบบราคาแพงมากนะ อย่างเช่นแบบ Leica M อะไรอย่างเงี้ยราคาแบบ ห้าหก แสน หรือว่ารุ่นที่มันแพงกว่านั้นอีกนะฮะ ผมว่าการที่จะซื้อสายของ Artisan Artist ที่ราคามันแบบ หกเจ็ด พันมาใช้อ่ะ มันก็ค่อนข้างจะ make sense นะ แล้วก็ดูเข้ากับกล้องดีนะครับ แล้วก็สีเขาก็มีให้เลือกเยอะด้วยนะฮะ ก็ลองเลือกสีที่แบบมัน match กับกล้องก็ได้นะ แต่สำหรับคนที่แบบไม่ได้ซีเรียสอะอยากจะได้สายที่แบบมันได้ feeling ใกล้ๆกันนะฮะ แล้วก็คุณภาพการใช้งานเนี่ยสามารถทดแทนกันได้เลยเนี่ย สายแบบนี้มันก็โอเคอ่ะไม่ได้แบบมีปัญหาอะไรเลยนะฮะ ใช้งานได้สบายมากเลย ซึ่งทีแรกผมก็แอบมีความเกรงๆเหมือนกันนะว่าสายราคา สามร้อยอ่ะใช้ใช้ไปปั๊บกล้องมันจะหลุดออกมาหรือเปล่านะฮะ แต่จากการที่ลองลองใช้งานดูในช่วงแรกเนี่ย ผมว่ามันก็โอเคมากนะ มีความแน่นหนามากๆในระดับที่ไม่น่าจะเกิดเหตุการณ์หลุดออกมาได้นะครับ คือแข็งแรงมากจริงๆนะฮะ ถือว่าแบบเทียบเท่ากับตัว Artisan Artist ได้เลยนะฮะ ก็ลองดูนะครับว่าเราชอบแบบไหนนะ อย่างเส้นนี้ก็อย่างที่บอกไปว่า สามร้อยกว่าบาทเท่านั้นนะครับ ส่วน Artisan Artist เนี่ยเริ่มต้นก็ประมาณสัก ห้าหก พันแล้วนะฮะ ก็อาจจะราคาสูงไปสักหน่อยนะครับ แต่ก็แลกมาด้วยความแบบ original นะฮะ แลกมาด้วยโลโก้ แล้วก็ความ made in Japan นะฮะ เรื่องราว story ต่างๆ นานาทั้งหลายของเขานะครับ ก็ลองไปเลือกซื้อกันดูได้นะครับสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลย แล้วก็ฝากกด subscribe channel ของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ